สวัสดีค่ะทุกคนนวันนี้ Admin Ploy คนเดิม เพิ่มเติมคือจะมารีวิวหนังสือที่อ่านแล้วรู้สึกว้าวมากๆ ชื่อว่า เพาะหุ้นเป็น เห็นผลยั่งยืนของคุณกวีชูกิจเกษมค่ะ แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ เหมาะมากสำหรับคนที่อยากมีอิสรภาพทางการเงินแบบยั่งยืน ไม่ใช่แค่รวยเร็วๆ แล้วหมดตัวไปนะคะ เล่มนี้เขาเน้นการลงทุนแบบเข้าใจง่าย ทำได้จริง เหมือนปลูกต้นไม้ที่เราต้องใส่ใจดูแลค่ะ ซิงแสงสว่างส่องมาที่โต๊ะทำงานรกๆ มีกองเอกสารและกราฟหุ้นวางอยู่ Admin Ploy ในชุดทำงานดูเหนื่อยล้า Admin Ploy ถอนหายใจ โอ้ยยงานเยอะเป็นภูเขาขนาดนี้ เมื่อไหร่จะมีเงินเกษียณสบายๆกับเขาบ้างนะ ลงทุนอะไรดีถึงจะมั่นคง ไม่ต้องมานั่งปวดหัวแบบนี้ทุกวัน เสียงคุณป้าข้างบ้านใจดีดังขึ้น คุณป้า พลอยจ๋าทำไมหน้าตาไม่สดใสเลยลูก เป็นอะไรหรือเปล่า Admin Ploy เสียงอ่อนแรง ก็อยากมีเงินเก็บเยอะๆ ค่ะคุณป้า แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ลงทุนอะไรก็กลัวขาดทุน คุณป้ายิ้มอย่างใจดี ป้าแนะนำให้ลองอ่านหนังสือเพาะหุ้นเป็น เห็นผลยั่งยืนดูนะลูก ป้าอ่านแล้วรู้สึกว่ามันช่วยให้เราเข้าใจหลักการลงทุนระยะยาวได้ง่ายมาก เหมือนเราปลูกต้นไม้ ต้องเลือกเมล็ดพันธุ์ดี ใส่ปุ๋ย รดน้ำ แล้วรอเวลาให้มันเติบโตอย่างมั่นคง แถมคุณกวีเขาเขียนเข้าใจง่าย ไม่ใช้ศัพท์ยากๆเลย Admin Ploy ตาเป็นประกาย จริงเหรอคะคุณป้า น่าสนใจจังเลยค่ะ คุณป้าลองดูนะลูก ป้าว่ามันเหมาะกับพลอยมากเลย Scene fade out เห็นไหมคะทุกคน หนังสือเล่มนี้เปรียบเหมือนคู่มือสำหรับนักลงทุนมือใหม่เลยค่ะ คุณกวีเขาจะค่อยๆ สอนเราตั้งแต่การรู้จักตัวเองก่อนว่าเราเป็นนักลงทุนสไตล์ไหน ควรจะลงทุนระยะสั้นหรือระยะยาว แล้วก็สอนวิธีการเลือกหุ้นดี มีอนาคต โดยเน้นการดูงบการเงินเป็นหลัก ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องยาก แต่ในหนังสือเล่มนี้เขาอธิบายแบบง่ายๆ เข้าใจได้แน่นอนค่ะ สิ่งที่ Admin Ploy ชอบมากที่สุดในหนังสือเล่มนี้ก็คือ ความเข้าใจง่าย และการยกตัวอย่างที่เห็นภาพค่ะ คุณกวีเขาไม่ได้สอนแค่ทฤษฎี แต่เขาแชร์ประสบการณ์จริงจากการเป็นนักวิเคราะห์และนักลงทุน ทำให้เราได้เรียนรู้จากคนที่เคยผ่านประสบการณ์จริงมาแล้วจริงๆ ค่ะ แต่ถ้าถามว่ามีอะไรที่ไม่ชอบไหม ก็คงจะเป็นเรื่องของข้อมูลบางส่วนที่อาจจะไม่อัปเดตเท่าไหร่ เพราะหนังสือมันตีพิมพ์มานานแล้ว แต่หลักการโดยรวมยังใช้ได้ดีอยู่ค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นลงทุนในหุ้นแบบจริงจัง แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน หรือคนที่เคยลงทุนมาบ้างแล้ว แต่ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จ อยากหาแนวทางที่มั่นคงและยั่งยืนกว่าเดิม Admin Ploy ให้คะแนนหนังสือเล่มนี้ 4 เต็ม 5 ดาวเลยค่ะ หักไป 1 ดาว เพราะเรื่องข้อมูลที่อาจจะต้องอัปเดตกันเองบ้างนะคะ สรุปเลยนะคะ เพาะหุ้นเป็น เห็นผลยั่งยืน เป็นหนังสือที่ช่วยให้เราเข้าใจหลักการลงทุนระยะยาวได้อย่างง่ายๆ และทำได้จริง เหมาะสำหรับนักลงทุนมือใหม่และคนที่ต้องการสร้างอิสรภาพทางการเงินอย่างยั่งยืนค่ะ Admin Ploy แนะนำว่าควรอ่านเลยค่ะ แล้วมาเริ่มต้นปลูกต้นไม้ทางการเงินไปด้วยกันนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถกดลิงก์สั่งซื้อหนังสือได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Admin Ploy ด้วยนะคะ ว่างๆก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะคะว่าเคยอ่านหนังสือเล่มนี้กันหรือยัง หรือมีหนังสือเล่มไหนแนะนำบ้าง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบายค่ะ